สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official ค่ะ ถึงแล้วปัญปันถึงเต็นท์แล้วนะคะอยู่ข้างพี่โสสายใยเลยพี่น้องนะคะ มาถึงตอนพบค่ำพอดีนะทุกคนนะคะ ข้างน้องชูใจด้วย นี่ฮอดหลังเวทีแล้วหิวข้าวแบบนี้พี่น้อง เราต้องไปหาอะไรกินวิถีคนจะอ้วน น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ2 กิโลทุกคน นี่ด้านหลังเวทีค่ะบอส เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเถอะ ไปหาแม่นุ้ยกัน
คือบ่เอายาหยอด
เอ้า เสียดาย ก็เอาเหรียญมานำอยู่ซั่นดอก
ยังดัง
ฮะ
นี่ยังเสียงรถไฟดัง
บ่รู้คือกัน
แม่ เจ้า
เอาแม่
บ่ต้องเลี้ยงหมาดอกเฮียเจ้าหมาดูโอ้ลูกดู
พระน้ำหมกหน่อไม้ก็มีแต่หน่อไม้ นี่ว่าหมกหน่อไม้10 บาทผมว่ามันขาย10 บาท มีแต่หน่อไม้โอ้ย
อีหลีมีแต่หน่อไม้อีหลี
มีแต่หน่อไม้โอ้ย
การมกหน่อไม้ก็ตอบโจทย์บ่ซั่น
โอ้ย
มกหน่อไม้ใส่หมูสิได้เดียว
กะสิว่าไทยอีตูอีตู
<laughs>
โอ้ย
มกละจักบาทก่อ
10 บาท
นี่
ข้างนั้นน่ะ ร้านค้าน่ะ
ซื้อมกหน่อไม้ ซื้อมกหมูมกหมูฟักไม่หมอมกตอง
จ้า โอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อ
ปอปอ
จ้า
วันนี้ร้อนแล้วนะน้องหนาวน้องหนาวน่าจะเลิกทำการแล้วล่ะ
ทำเหมือนเดิมค่ะดึกๆมาดึกๆมาเขากระดูกเลย
ได้อยู่แต่ว่ามือขึ้นนี่เมื่อเช้านี่เตยล่าบ่เอาได้แค่กันหนาว แต่มือสองมือก่อนนั่นจนว่าโอ๊ย
เอา แม่นี่ดอกมันหนาวแฮง พี่น้องค่ะได้เรากินแล้ว
แกงปลาดุก
เอาหัวเน้นหัวมันว่ะ หอมให้ หอมห่วยห่วยอยู่
เอาไหมปลาทู ปัน
จ้า
เอาปลาทูวะ
เอากินเลยค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวพวกพ่อกันกินปันปันกินหลายเดี๋ยวโตนคนกิน
โอ้ยอย่าว่ากินหลายต่อคุณน้อย
กินหลายอีหลี
บ่ห้ามบ่ครับ
แกงบักปักค่ะ นี่ค่ะ
เขาขายค่ะ
เอาพ่อได้สดช่วงดึกๆค่ะผัก คิดพ้อแต่งานบวชงานบุญแล้วแกงหมกฟักอยู่บ้าน แต่ก่อนยายปลูกถิ่มไว้หลังบ้านหน่วยบักใหญ่ ย่อยถิ่ม ได้ย่อยถิ่มมันกินบ่ทันจะว่าได้แห้งได้เอาพันธุ์ซื่อๆไหมคะ แม่นจ้ะ
บ่ได้ค้างครบแล้วค่ะ เอามาแล้วจะดีนะ เรื่องเงินเรื่องทองมาเข้าไปออก ไม่ฟังเขาหน่อยครับ
ช่วงดึกๆจะหิวนะคะ กับข้าวกินสองรอบ รอบกลางวันรอบอัน6 โมงแลงกับไปกินอีกเที่ยหนึ่งรอบตี 3เราต้องเผื่อไว้ เพราะว่า พอหยังมาครัวเราก็บ่เหลือบ่มีหยัง ข้าวอันใดนี่แม่ข้าว ทางใดจ้ะ
นี่หมกละไม จำแซ่บ
วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวนะทุกคน นี่เอาข้าวนี้พอ
ใส่แต่หน่อไม้นี่หัวใจ
อะไรอ่ะคนหรือแมว
<laughs> เพิ่นถามว่าคนหรือแมว บรรยากาศหลังเวทีถือว่าโอเคค่ะ มีต้นไม้มีที่แบบโอ้อยู่ในเมืองมันเลยสำบาย ดีหมองนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดึกๆเราจะมาตำส้มตำเมื่อคืนนี้ก็มาตำส้มตำอร่อยมาก ธุรกิจพันล้านแม่ตอนนี้ตอบโจทย์ฮอดเท่าใดแล้ว เงินเก็บประมาณ300,000แล้วแม่นบ่
โอ้ยจังไรเต็มง่ายนี่
เก็บ ป๊าด
นี่ละกำไรที่ขายของมากเลย
ทั้งกำไรทั้งทุนเลย
ใส่ยกเบิ่งไม้ดูแม่
เนี่ย
ยิ้มงามๆพร้อม
ทุนหาไม่ไปนะ
<laughs> ทุนหาไม่เป็นหา
อาบาทเนี่ย
มาแล้วลูกค้า
ปล่อยว่า เรือบาททอด25
มาแล้วอีกผู้หนึ่งค่ะลูกค้าลูกค้า
ทำไมไม่เอาหอยเล็กๆมันออกเว้ย มันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ปาก
ละลายในปาก
ที่เดียดนะ มาหน่อย
อิจฉาแต่คนมีเต็นท์นอนนี่แหละมาหอดปุ๊บกางเต็นท์นอนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ อิจฉาเด้พี่เต็นท์นอนไหมดึกมากก็นอน เช้ามากก็เฮ็ดเวียก คนบ่ได้นอนนี่ล่ะบ่รู้เบิดเว้น
อย่าว่าเถอะ นอนไปขึ้น
วิยาว่า นอนบ่ได้ดอก เอา สวัสดีค่ะ
บ้านบ่ได้พอกันแต่เทียอีหล่ะ เศร้าดีละติ
แม่ม
บ่ค่ะยังเจ็บอยู่เจ็บจุกจุกจิกจิกอยู่
10 เลขเสือวันนี้ละ
เอาเบิ่งมันว่าให้พี่ดู 10
พี่ไต ปะ อีหยัง10
เอาเลขสิออกงวดนี้ไหม
เตี๋ยอันนี้
10ไหม
เป็นตาตัวมันบ่หนู
จัดการเดี๋ยวแล้ว
มึงได้เกียง
คือได้มา
กูขามึงเนี่ยเพียวเข่ามาส่ง
ขอมาส่ง
เอามาส่งพ่อกลับบ้านได้แล้ว
กลับเลยบ่หรือว่านอนอยู่พี่ก่อน
กลับบ่ได้กูสิได้เอาเงินเมียอยู่อยาปาก
เออ
หาบอดอยู่เสียพามาเดียวกับเต็มรถอยู่นี่
เอาถามวาดผัวขึ้นมายืนถ่ายนี่มาเดียวเอา
มึงไปกินซาบูไปกินซาบูปะ
โอ้ย
มีคนเลี้ยงอยู่
ไป ปันปัน
จะเอ
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรมากินคะ
สวัสดีจ้า ไปปน
ป้าเดินอะไร
อาหารผู้เฒ่า
ตลาด
ก็ขนมหวาน
อืม
อาหารผู้เฒ่า
จอดจอดค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เงินพันกว่าบาทมันจ่ายแก๊ส400กว่ายังมาเหลือพันกว่าบาท
กินข้อตายได้แม่
จ้าจ้า
กินบ่เอิญคนน่ะ
บ่กินหมกหน่อไม้ว่าหันเนาะ
กินบ่เอิ้นคน
มันทำไมอีหลี
ถ้าข่อยไปด่ามันเนี่ย
เอาหมอน้ำใหม่เอาไปแก่แล้วติเอาทิมบ่
หมกหน่อไม้มีแต่หน่อไม้
บ่มีหมูมีหยัง
ผักอีตูกับบ่มีหมูกับบ่มียานางกับบ่มี
ไปตู้กับบ่มีหมูกับบ่มี
เดี๋ยว
คืออยู่ไสล่ะ
ไปกินเขากับข้าววัง4
พูด
โมงแรงนี่ไหม
อ๋อว่าใส่พลังหลายเครื่องยกของเครื่องหยังมันต้องกินล่ะ
เอาได้อาบไป
ไปกินก๋วยจั๊บพองมุข่อยแม่นี่ไหม
ตามยกน้ำให้พ่ออาบเนี่ย
หนูได้กินตลกบ่เด่น
ก็เห็นมองอาบ
นี่ก็อาบทางรถนี่ล่ะ
แล้วปนันกับว่ารวยอยู่ เป๋บ่ใส่เบิด
แล้วคู่แดงมาหมด
อยากพี่น้องบรรยากาศมาหอนงานกับประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปันปันขออนุญาต ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบิ่งคลิปกันซอยกันได้ด้วยค่ะ เพราะว่า อัพคลิปไปแล้วมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ <laughs> พอมีคนเบิ่งเดี๋ยว ปันปันจะคอยอัพเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ฝากความคิดฮอดคิดถึง FC สุขุสุขคนค่ะ